วันนี้เราไปเลือกตั้งมานะคะ ไปเลือกตั้งแล้วไปไหนต่อเจ๊
อะไรนะตลาดใต้เคี่ยม
<laughs> อยู่ใกล้กับศูนย์เลือกตั้งเรามากเลย
วันนี้ลูกค้าเยอะมาก เออ ขับรถไม่นาน
<laughs> ขับรถไม่นานนะ แค่จากบางหมากมา
อะไรนะ
ละแม
ต่อแดนใช่ไหมต่อแดนสุราษฎร์
<laughs>
ชายแดนสุราษฎร์
จากบางหมากมาละแมเอง เขาน่าจะคิดเหมือนเรากันหลายคนเนาะเลือกตั้งเสร็จเลือกตั้งเสร็จก็น่าจะมาแบบนี่ คือเราจอดรถไกลมากเพราะตรงนี้เต็มหมดเลยค่ะ วันนี้ใช้กล้อง ใช้ไม้กันสั่นมันก็เลยจะไม่เวียนหัวเหมือนคลิปที่แล้วนะจ๊ะ คลิปที่แล้วตัดเองยังเวียนหัวเอง <laughs> นี่ พาคุณป้าคุณยายมาสองคน
ใช่ อีกคนนึงจะไปเป็นแม่เจ้าสาวอยู่
<laughs>
ไปครับนะครับมาเลยครับ
อ้าวมีคนบริการค่ะ
เดินสบายขึ้นไหมตอนแรกตรงนี้มันไม่ได้ปิดทำไมปิดแล้วอ่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นที่จอดรถเก้าอันนี้ไง
อ๋อใช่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  ปลาดุกเผาปลาดุกย่าง
อ๋อตรงนู้นจะมีร้านส้มตำแล้วไปหาที่หนังก่อนละกัน
ใช่ใช่ไปหาที่นั่งก่อน
เอ๊ะทำไมมองไม่เห็น เนี่ยมันหลอมเลยนะ
โอ้ร่มรื่นร่มรื่นใช่แบบไม่ ด้วยความที่ต้นไม้
จองทีกันไหม
ไปนั่งตรงที่มันมีหลังคาแล้ว
มีหลังคาเหรอ
อ๋อ เที่ยง
ได้
เดินไกลหน่อยแต่มันมีหลังคาไง
เออร่มรื่นนี่วันนี้นั่งตรงนี้นะจ๊ะ อ้าวแม่กับนู้นไปไหนแหละ
อ้าวไม่ได้ดู
<laughs> ตอนนี้แม่หายค่ะแม่กับยายรุงหายพี่สาวไปตามอยู่ <laughs> กลัวจะถ่ายคลิป แม่หายอ่ะ อ๋อ แวะซื้อของอยู่เหรอ
ใช่ใช่รุ่งฮะ
อ๋อโอเคโอเค
น่าจะเป็นพวกหมูเส้นหมูถอดอะ
นั่งฟังเพลงรอไปก่อนนะจ๊ะ พอดีเราได้ทำเลที่นั่งดีค่ะมีหลังคาด้วยเดี๋ยวให้ดู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปลาเผาแล้วอะไรวะ ส้มตำที่ตัวไหนจะแต่งว่าร้อย
อ่า นั่งก็นะเดี๋ยวไปซื้อของ
นั่ง
นั่งจองไว้ได้ไปซื้อของ
เออ เนี่ยซื้อไอ้กี้มากินกันนี่
อ่า
ซื้อมาเหมือนกันเลย
ได้อะไรนี่
ปลากุ้งแพ ก็กุ้งแพไงมา
แล้วไม่ซื้อมาเหมือนกันล่ะ
เพื่อร้อย ลุงซื้อมั้ง เพื่อร้อย เอาเผื่ออร่อย
อ๋อ
กุ้งแพกุ้งแพ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อของเรา
เบอร์ไหนดีคะ ตัวไหนดีคะ
ตัวไหนก็ได้
ตัวไหนที่มันยังอุ่นๆอยู่บ้าง ที่นี่หรือฝากกันบ้างคะ ทานที่นี่ค่ะ มีไหมอุ่นๆมีไหม
<laughs>
กลัวถ้ามันเย็นแล้วเดี๋ยวมัน
มีมืออุ่นๆกัน
นี่ยังอุ่นๆอยู่ค่ะ
มันก็ไปดูกุ้งนั่นนะ กรุ้งกับหมึก
รับแบบไหนดีจ้าอันนี้ก็100นะคะพี่แบบรวมก็มีจ้ะ
รวมบะหมี่ใช่ไหมอันนี้
อันนี้แบบย่างน้อง
นี่เคลือบกับอะไรปะนี่
ไม่เขือค่ะเป็นกุ้งสดมันก็เลย
ซึ่งนี้ทำไมนี่หลัวนึงนี่ยาง
อันนี้หลวงอันนี้ย่างค่ะ
โอ้ ถ้าละร้อยมาเลย
ถ้าละร้อยมาเลยค่ะมีหอยด้วยนะคะ50 บาท
หอย50หอย50
เลือกดูเลย
หมึกย่างอันนี้ก็100เหรอ
จ้า100เดียวหมึกไข่นะคะนั้น
อันนี้100
มีค่ะ มีอะไรให้กินไข่จ้า
อันนี้ ครั้งที่แล้วเราลวกแล้วอันนี้เราย่างดีไหมหรือว่าลวกทั้งหมด
แบบย่างจะแกะยากนิดนึงนะคะ
เอาลวกดีกว่านะ <laughs>
เฮ้แป๊บนึงนะคะจ้า เอาพี่ไปได้เหรอ น้องนึกปรุงเลยค่ะ น้องไม่ได้ใส่เลย ใช่ไหมคะ
แค่นี้ก็พอได้คอเลสเตอรอลขึ้น
จากท่านได้ใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้ง
ฮะส้มตำเดี๋ยวไปส้มตำ
ตามที่ท่านมีชื่ออยู่
เหรอ
นะครับใช้สิทธิ์เลือกคนดีเข้าสภา
อ๋อ
เป็นที่เรียบร้อย ท่านก็ได้มาพักผ่อนที่
ซื้อส้มตำเหรอ
หลาดใต้เคี่ยมนะครับวันนี้ในช่วงเช้า
อ๋อ
ก็อาจจะมองบางตาไปนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า
โอ้ โหน่ากินนะ
ส่วนหนึ่งยังไปเหนือสัญญาณ
ปลาร้าไหลบัวกุ้งสด
ก็ดีขึ้นตามลำดับเพียงแต่ว่า
ผสมปูด้วยไหม หรือว่าเอาแต่กุ้ง
ได้ออก เทปเสียงของตัวเอง
แซ่บแซ่บโอ้แซ่บไหมต้องแซ่บไหม
เมื่อกี้พี่น้องที่ใส่เสื้อหลากสี
นี่เราเคยมาถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่ง <laughs>
คำว่าหลากสีมากกว่าสองสีนะสีเขียวสี
อร่อยเลยต้องมาซื้อซ้ำ
เหลืองสีฟ้า
เคยมาแล้วรอบนึง
สีม่วง สีสายรุ้งนะครับทราบว่ามาจากสุราษฎร์ธานีก็มีความสุข
ซื้อน้ำ
เราในฐานะคน คนหนึ่งของประเทศชาติบ้านเมืองในจำนวน 66 ทุกร้านอาหารสะอาด
สอง
ขยะที่มีในตลาดใต้เคี่ยมมีอยู่ประเภทเดียวคือใบไม้ หรือว่าต้นที่เกิดสีน้ำตาล
ค่ะ
และผิวขรุขระเรียงลงมาจะเอาไม้ ต้นตาลต้นมะพร้าวและต้นจาก นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มากับ
เวลาแสนนานที่เราได้แยกทาง ใจเริ่มร้องให้เธอกลับมาเข้าใจดีที่ต้องเลิกกันไม่ได้อาวรณ์ในโชคชะตา
นี่มีได้อะไรมาบ้าง
เข้าไปเล่นใน TikTok ได้
ได้ปลา
หรือจะพาน้องตัวเล็กขึ้นมาเต้นก็ได้นะคะ
หมึกย่าง
หมูย่างคอหมูย่าง
หมูย่าง แล้วก็
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เพลง กินได้เลย
สาวตายตากลมผมยาวชอบไม้พี่เบาได้น้องเป็นคู่ใจน้องรักจริงลองแลสักนิดจะติดใจจะไม่ทำให้ใครต้องเจ็บช้ำน้องคนดีคนเดิมเพิ่มเติมก็สวยขึ้นคนดีน้องคนนี้แทบทนไม่ไหวไม่ได้เจ้าชู้น้องไม่ได้เป็นคนหลายใจแต่ว่าน้องอยากเป็นสะใภ้ตกลงไหมมาเป็นแฟนกัน จะอยากให้น้องมาเป็นสะใภ้ ตกลงไหมมาเป็นแฟนกัน ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะเพลงมาเป็นแฟนกันนะคะตอนนี้800,000 วิวแล้วนะคะ ฝากเข้าไปฟังกันเยอะๆนะคะเป็นเพลงของน้องกล้วยหอมเองนะคะ ไม่ต้องมาหลบตีนไม่ต้องหลบตีนไม่ต้องหลบตีนหัวใจ แอบรัก ไม่ได้หลายใจ แต่พวกใครใจมันเราก็พวกฉันอยากบอกให้รู้พี่นี่เจ้าชู้ที่สันดานแต่พวกชาวบ้านมันน่า ยังไงกิน ขอบคุณขนม จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไอ้มาส่วนน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำให้แต่ว่ามีเวลาไอ้ก็ส่วนน้องไปนำตั้งแต่ที่ได้มาเป็นแฟนกันว่าไปแล้วก็ตั้งโดนกันตั้งนานมาแล้วได้มีแต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้ส่วนกันไปออกไปนั่งมากระดกคือตอนเป็นเด็กน้อย น้องสิพาไปทบทวนความหลังเด้อเด้อเด้อ เด้อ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  ไอ้อยู่ตึงน้องอยู่ตลาดเก่า น้องสิพาไปทบท วนความหลังสิพาไปนั่ง อ้าวเด้อเดียงนางเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงนางเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงนาง อายุถึงน้องอยู่ตลาดอายังเด้อน้องยังเด้อเดียงนาง
เราเรียงนาง
ลมมันพังมันพัง
มันพัง มันพังมันยัง
มันพังจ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 ัง ตอนเธอเด้อเดียงนาง พาน้องๆขึ้นมาเต้นได้นะคะเมื่ออาทิตย์2 อาทิตย์ที่แล้วเด็กๆเยอะมากเลยนะคะ จังหวะโยกเบาๆก่อนนะคะเดี๋ยววัยรุ่นเราจะหอบนะคะ ไม่ใช่วัยรุ่น จ้าสุขใดไม่มีเปรียบปราน
เปรียปาน
เลิศรสประดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์พลัน
พี่แก้วชอบเพลงเนี้ย
พอเปิดประตูสองพันดื่มฟันน้ำพรอ่อนลมชมดาวเอื้อมเย็นประกบลมเล้ามาเล้ามาโลมสมใจทุกคืน
หนอนอ่ะ
ยังไม่กินปลาเหรอ
เป็นตัวยืนเสน่ห์เม รัยแดดนักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสหายสุรา รถของแอลกอฮอล์ก็เลยนาขอเรายิ้มยืนผู้ราชันอย่าดึงอย่าขอบและคุณนือล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์ไม่ไร แดดลมลมเพลวันนังเชิญแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ
ดีสีทองแต่มีบันดองคู่ใจ
นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปอย่าเฝ้าตีเฝ้าไล คันได้มักน้องที่เศร้าเราให้ก็ได้ ขอแค่จริงบอก เปิดใจขี้เหล้าแน่เปิดใจ
ใจ
ขี้เหล้าแน่
เรา
ภาพลักษณ์ดูแย่แต่หาแท้ได้อายเปิดใจ
ใจ
ขี้เหล้าแน่เปิดใจขี้เหล้าแน่ ใจ ถึงน้องมักเราแต่ก็บอกเคยตัวไผ แน่อาย กันที่ดีกรี
เขา
เห็นเมาจังสีก็อย่าเฝ้าตีเฝ้าไล่ คันอายมักน้องสิเศร้าเราให้ก็ได้
หนุบหนับมากเลย
ขอแค่จริงใจขี้เหล้าแน่ ภาพลักษณ์ดูแย่แต่หาแท้ได้อายเปิดใจขี้เหล้า
นานๆจะกินกุ้งใช่ไหม
น้องมักแก่แต่ก็ดูแลอายได้
กุ้งสดมาก
ขึ้นบ่เสือ
ราบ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 
ลองเบิ่ง ลองพบไป
อร่อยอร่อย
แน่อา
น้ำมะพร้าวอ่อน
ย เปิดใจขี้เหล้าแน่เปิดใจขี้เหล้าแน่
มะพร้าวอ่อน
ภาพลักษณ์ดูแย่แต่หาแท้ได้อาย
เลือกพูดมาถึงตรงนี้นะครับการใช้สิทธิ์ใช้เสียงขอให้ใช้ด้วยความ อย่างมีความสุข นะครับบนพื้นฐานที่เราตัดสินใจด้วยตัวเราเอง พี่น้องครับหลาดใต้เคี่ยมครับอำนวยความสะดวกในฐานะของผู้ปกครอง นะครับ ก็ถือโอกาสตรงนี้เชิญท่านกำนันได้พบกับผู้คนที่มาพักผ่อนเติมความสุขที่หลาดใต้เคี่ยมตามสมควร
อันนี้กุ้งเคย
โอ้
ใช่ไหมอันนี้กุ้งเคยใช่ไหมคะเขาเรียกกุ้งเคยใช่ไหม
ท่านกำนันครับวันนี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศเราพูดถึงการเลือกตั้งก่อนนิดหนึ่ง ครับ
มันไม่โตแล้วมันโตแค่นี้ใช่ไหมไอ้กุ้งนี่มันโตแค่นี้เนาะ
โอ้
นี้นะครับก็เป็น
<laughs>
มีสิทธิ์ ที่จะเลือกผู้นำที่จะไปบริหารประเทศในระดับสูงกว่านะครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่
ธรรมดาจะมีของสดด้วย เออนี่ไงของสด
ทุกคนจะต้องตัดสินใจ
นี่ไงปลาสดๆเนี่ย
นะครับการตัดสินใจของ ทุกคนทุกครั้งนะครับก็ถือว่า เป็นการตัดสินใจตามระบอบประชาธิปไตยนะครับซึ่ง
ยายหนูเลือกปลาหวาน
อ๋อ
สิ่งที่เกิดขึ้น
น่าจะเป็นปลาหวานไหม
ผมเชื่อว่า เสียงส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเสียง ที่ จะเป็นการกำหนด
ชะอม
แนวทางในการที่จะ
นี่ก็เรียกหัวปลีนี่หัวปลี
เดินหน้าของประเทศไทย แต่จากนั้นก็เป็นเรื่องของ
ปีกล้วยปีกล้วย
กฎหมาย
ทำเต้าได้
ที่จะ
น้ำเต้ามันชื่อน้ำเต้าอะ
สิ่งที่ควบคู่เราก็ต้อง
เออ ไม่ใช่ฟักทอง
ยอมรับนะครับทุกอย่างนะครับผม
น้ำเต้าไม่ใช่ฟักทอง
และวันนี้ก็
อันนี้มีห้องน้ำด้วยนะจ๊ะ นี่ห้องน้ำเขา
มาเห็นนะครับทุกท่าน
ดูสะอาดภายนอกเดี๋ยวไปดูภายในกัน
มา เที่ยวที่ตลาดไตเคียนก็เป็น อีกวันหนึ่งที่ผมถือว่าจริงๆผมเป็นห่วงนะวันนี้เพราะว่าเงินที่นี่นะครับท่านได้แจกตรงกับ พี่น้องชาวบ้าน
ตาม step นะคะมาที่นี่ก็นี่ค่ะจะมีเหงื่ออย่างนี้ค่ะ
มาจากตลาดอื่น นะครับแม่ค้าทุกคนที่บริการอาหารของท่านคือลูกคือหลานคือพี่คือน้อง
เหงื่อ เม็ดเป้งๆค่ะ
ของคนละแมแล้วก็
เหงื่อเม็ดเป้งๆนี่นะ
ไม่ใช่ไม่พูดถึงคำว่าคัดกรองนะครับ
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
ช่ว ทุกซุ้มร้านคือนวัตกรรมของคนละแมนะครับ รสชาติอาจจะไม่เหมือนที่พัทลุงที่นคร
ข้างเรือ
แต่ก็คือละแมของเราครับ
กลับแล้วตัวเอง
ของเทศแต่ว่าที่รู้
อิ่มหรือเปล่า
ติด 1 ใน 10ของตลาด
โอเคบ๊ายบาย
ที่คน พูดถึงกันมากที่สุดนะครับ เห็นได้เลยครับว่าคนละแมเนี่ย